เข้าป่าจ้ะมื้อนี้ มาส่องเบิ่งเห็ดขอนเนาะ นี่กำลังอ่อนๆจ้ะ ดอกใหญ่อยู่แต่ว่ายังเกิดบ่หลายจ้ะ นี่ เห็ดขอนป่าเด้อจ้ะ บ่แม่นเห็ดขอนปลูก นี่ เห็ดขอนกำลังงามจ้ะ นี่ ดอกอ้วนๆ กำลังออกใหม่ๆ อืมเป็นตาแกงแซ่บจ้ะ อืมอันนี้ถูกฝน เปื่อย นี่ เก็บบั่งหั้นนี่จ้ะ เห็ดขอน นี่กลับมาฮอดบ้านแล้ว
สวยเลย
นี่ ได้เห็ดขอนกำลังงาม ยายว่าสิเอามาแกงใส่บักบวบ
กับอีปอม
ได้จิโปมน้อยสี่ตัวจ้ะ ขวยยังบ่มีเลย รุ่นนี้รุ่นซุบ นี่ เห็ดขอน